สวัสดีครับมาดูคู่มวยนะครับพร้อมฟอร์มหลังศึกมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 29 มิถุนายน 2557 นะครับถ่ายทอดสดตรงจากวิกหมอชิดนะครับเริ่มถ่ายทอดสดเวลา 13 นาฬิกาตรงครับมาดูครับคู่ที่1ครับเปิดหัวนะครับรายการศึกมวยไทย7สีเป็นมวยรอบปูนเสือนะครับรอบ8คนสุดท้ายครั้งที่14คู่นี้ใครแพ้ตกรอบครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็เป็นลูกกรมหลวงดาบป้อมมหาชัยพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นก้องเมธีแก้วสำริดนะครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัด118 ปอนด์ใครแพ้ตกรอบนะครับคู่นี้ คู่ที่2ครับคู่ค้ำของรายการศึกมวยไทย7สีครับเป็นมวยรอบปูนเสือนะครับรอบ8คนสุดท้ายครั้งที่14คู่นี้นะครับผู้ชนะจะได้ผ่านเข้าไปสู่รอบ4คนสุดท้ายต่อไปนะครับส่วนผู้แพ้จะได้ไปตัดเชือกกับผู้ชนะคู่ที่1นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านแดงก็เป็นซุปเปอร์เจ๋งปอพินภัทรนะครับซ้อมอยู่เกียรติเพชรนะครับทีมงานคนจัดพบน้ำเงินนะครับก็เป็นลมหวนสิทธิ์ลมหนาวนะครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัด118 ปอนด์ครับคู่นี้ใครแพ้นะครับจะได้ไปตัดเชือกกับผู้ชนะคู่ที่1นะครับส่วนผู้ชนะจะได้ผ่านเข้าสู่รอบ4คนสุดท้ายต่อไปนะครับ มาดูคู่ที่3ครับซึ่งถือว่าเป็นรองคู่เอกนะครับของศึกมวยไทย7สีเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นวันเฉลิมสิทธิ์สอน้องนะครับพบน้ำเงินแสงตะวันปอ อ่าวทะเลบางสะเลนะครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัด135 ปอนด์นะครับเป็นรองคู่เอกศึกมวยไทย7สี คู่ที่4ครับคู่เอกนำรายการศึกมวยไทย7สีเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นยอดทองไทยเกียรติเจริญชัยพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นสิริมงคลพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับ ถือว่านะครับ ช่วงนี้นะครับมวยเสียแขกนะครับพีเคแสนชัยนี่กำลังฮิตฮอตนะครับ คู่นี้จะต่อยกันที่พิกัด126 ปอนด์นะครับเป็นคู่เอกนำรายการศึกมวยไทย7สีนะครับคู่มวยอาจมีการปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับ มาดูมวยคู่ที่1นะครับเปิดหัวนะครับรายการศึกมวยไทย7สีนะครับเป็นมวยรอบปูนเสือนะครับมวยไทยพันแท้ครั้งที่14ครับรอบ8คนสุดท้ายครับคู่นี้ใครแพ้ตกรอบนะครับส่วนผู้ชนะไปรอตัดเชือกกับผู้แพ้คู่ที่2นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็เป็นลูกกรมหลวงดาบป้อมมหาชัยนะครับพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นก้องเมธีแก้วสำริดนะครับไฟนี้น้ำเงินก้องเมธีนี่ซ้อมอยู่แก้วสำริดนะครับกับพ่อเลี้ยงสีเมืองสิงห์สวนเงินนะครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัด118 ปอนด์ครับ มาดูมวยนะครับคู่ที่1นะครับซึ่งถือว่าเป็นคู่เปิดหัวนะครับรายการศึกมวยไทย7สีนะครับมาดูแดงก่อนเลยครับ ก็เป็นมวยรอบปูนเสือนะครับมวยไทยพันแท้ครั้งที่14รอบ8คนสุดท้ายนะครับคู่นี้ใครแพ้ตกรอบนะครับส่วนผู้ชนะจะได้เข้าไปเจอผู้แพ้นะครับคู่ที่2นะครับ แดงลูกกลมหลวงดาบป้อมมหาชัยนะครับเป็นมวยนะครับตำบลนาแสงอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬนะครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับอาวุธหนักหน่วงรุนแรงนะครับวงในมีปั้ม มีไร่แขนปั้มรัดมาตีเหนียวแน่นแข็งแรงนะครับเก๋าเกมครับยืดหยุ่นนี่ปลายๆนี่ดูว่ายังเป็นรองคู่ต่อสู้นะครับ3ฟอร์มหลังมีชนะคะแนนวันชนะเกียรติเจริญชัยเมื่อวันที่12มกราคม2557ที่ช่อง7สี ชนะคะแนนสิริโชคสสริญญาเมื่อวันที่9กุมภาพันธ์2557ที่ช่อง7สีครั้งสุดท้ายเข้าไปแพ้คะแนนให้กับซุปเปอร์เจ๋งปอพินภัทรเมื่อวันที่1มิถุนายน2557ที่ช่อง7สีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับ ฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นทางด้านก้องเมธีแก้วสำริดนะครับเป็นมวยอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นมวยประเภทฝีมือครบเครื่องนะครับเตะต่อยครบเครื่องนะครับ IQ สมองมวยดีครับต่อยมวยมานานนะครับประเภทวงในมีไล่แขนปั๊มรัดมันตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ ไฟนี้นะครับขอให้มาสู้จริงนะครับประเภทสู้จริงร้ายมากนะครับ ดูว่า ถ้ามาสู้จริงนี่น่าจับตานะครับน่าวัดน่าลุ้นนะครับสำหรับก้องเมธีนะครับดูตั๋วด้วยนะครับวันชกว่าจะมาสู้จริงไหมเป็นมวยประเภทปอดใหญ่ปลายแรงครับวงในปั้มรัดมันตีไล่แขนดีนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธครบเครื่องครับหมัดเท้าเข่าศอกครับออกได้หนักแรงนะครับ3ฟอร์มหลังมีชนะคะแนนเฉลิมชัยสอยิ่งเจริญการช่างเมื่อวันที่16 กุมภาพันธ์ 2557 ที่ช่อง7สีชนะคะแนนเพชรสงขลาปอบริรักษ์เมื่อวันที่30 มีนาคม 2557 ที่ช่อง7สีครั้งสุดท้ายไปแพ้คะแนนให้กับลมหวนสิทธิ์ลมหนาวเมื่อวันที่1 มิถุนายน 2557 ที่ช่อง7สีครับ มาดูมวยคู่ที่2นะครับซึ่งถือว่าเป็นคู่ค้ำของรายการศึกมวยไทย7สีนะครับเป็นมวยรอบปูนเสือนะครับมวยไทยพันแท้ครั้งที่14นะครับรอบ8คนสุดท้ายคู่นี้นะครับใครชนะจะได้ผ่านเข้าสู่รอบ4คนสุดท้ายต่อไปนะครับส่วนผู้แพ้จะได้ไปตัดเชือกกับผู้ชนะคู่ที่1นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นซุปเปอร์เจ๋งปอพินพัฒน์นะครับพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นลมหวนสิทธิ์ลมหนาวคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัด118 ปอนด์ครับ มาดูมวยคู่ที่2นะครับซึ่งถือว่าเป็นคู่ค้ำของรายการศึกมวยไทย7สีนะครับเป็นมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้ครั้งที่14รอบ8คนสุดท้ายครับ ใครชนะจะได้ผ่านเข้าสู่รอบ4คนสุดท้ายต่อไปนะครับส่วนผู้แพ้นะครับจะได้ไปตัดเชือกกับผู้ชนะคู่ที่1นะครับมาดูแดงก่อนเลยครับแดงก็เป็นทางด้านซุปเปอร์เจ๋งปอพินพัฒน์นะครับทำการฟิตซ้อมนะครับที่ค่ายเกียรติเพชรนะครับอยู่กับทีมงานคนจัดนะครับเป็นมวยตำบลหัวเสืออำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องเก๋าเกมนะครับอาวุธออกได้หนักหน่วงรุนแรงวงในมีได้แขนปั้มรัดมาตีเหนียวแน่นนะครับ กระดูกมวยเบอร์มวยนี่ดูว่าดีกว่าทางด้านคู่ชกนะครับเก๋าเก่าเกมครับรู้จักจังหวะที่เข้าทีออกนะครับรู้จักผ่อนหนักผ่อนเบานะครับวงในมีไล่แขนปั้มรัดมาตีเหนียวแน่นนะครับหมัดเท้าเข่าศอกครบเครื่องครับโดยเฉพาะลูกสองนี่ถือว่าอันตรายนะครับเก๋าเก่าเกมครับ มีดึงราคานะครับให้เล่นด้วยนะครับมวยตัวนี้ถือว่ามีการดึงราคาให้เล่นด้วยนะครับ3พร้อมหลังครับมีชนะที่เทนเนอร์น็อกเอาท์ยกที่4ดาราเดชเอราวันเมื่อวันที่9 กุมภาพันธ์ 2557 ที่ช่อง7สี ชนะเทนเนอร์น็อกเอาท์ยกที่4โจโฉทอพาน49เมื่อวันที่30 มีนาคม 2557 ที่ช่อง7สี ครั้งสุดท้ายนะครับชนะคะแนนลูกกรมหลวงดาบป้อมมหาชัยเมื่อวันที่1 มิถุนายน 2557 ที่ช่อง7มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นทางด้านลมหวนสิทธิ์ลมหนาวนะครับเป็นมวยตำบลบ้านฉางอำเภอบ้านฉางนะครับจังหวัดระยองนะครับ เป็นมวยประเภทนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับหมัดเท้าเข่าศอกนะครับออกได้ครบเครื่องหนักแรงนะครับวงในไล่แขนปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแรงกระดูกมวยเบอร์มวยนี่ดูว่ายังเป็นรองคู่ต่อสู้นะครับชื่อชั้นมวยนี่ยังดูว่าเป็นรองนะครับ IQ สมองมวยนี่ดูว่ายังเป็นรองนะครับวงในนี่มีไล่แขนปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแรงนะครับการยืนระยะท้ายๆนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับหมัดเท้าเข่าศอกครบเครื่องครับ โดยเฉพาะนะครับลูกต่อยลักไก่นี่ถือว่าทำได้ดีนะครับอาวุธหนักอาวุธแรงนะครับ บูสู้ดุดันนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับไล่แขนปั้มตีดีครับ3ฟอร์มหลังมีชนะคะแนนฤทธิเดชนายพลคนขอนแก่นเมื่อวันที่2มีนาคม2557ที่ช่อง7สีชนะคะแนนเด่นคลองแห่ววิชยาณฤพลเมื่อวันที่20เมษายน2557ที่ช่อง7สี ครั้งสุดท้ายครับไปชนะคะแนนก้องเมธีแก้วสำริดเมื่อวันที่1มิถุนายน2557ที่ช่อง7สีครับ มาดูมวยคู่ที่3นะครับซึ่งถือว่าเป็นรองคู่เอกนะครับศึกมวยไทย7สีนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นวันเฉลิมสิทธิ์ซ้อน้องนะครับพบน้ำเงินก็เป็นทางด้านแสงตะวันปออ่าวทะเลบางสะเหรนะครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัด135ปอนด์นะครับเป็นคู่เอกนำรายการศึกมวยไทย7สีครับ มาดูมวยคู่ที่3นะครับซึ่งถือว่าเป็นรองคู่เอกนะครับของศึกมวยไทย7สีนะครับมาดูทางด้านฝ่ายแดงก่อนเลยนะครับฝ่ายแดงก็เป็นทางด้านวันเฉลิมสิทธิ์ซ้อน้องนะครับเป็นมวยนะครับอำเภอหนองกุ้งศรีนะครับเมืองน้ำดำจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเป็นมวยประเภทนะครับ หมัดเท้าเข่าศอกเนี่ยอาวุธครบเครื่องหนักหน่วงรุนแรงนะครับเก๋าเกมครับฝีมือดีนะครับวงในนี่มีไล่แขนปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแรงนะครับ วงในนี่มีไล่แขนปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแรงนะครับ3ยกนี่ดูว่าให้คู่ต่อสู้ทำไปก่อนนะครับฉายยก4ยกเดียวนะครับเป็นมวยประเภทฉายยก4ยกเดียวนะครับจบนะครับถ้าทำได้ก็คือผ่านนะครับถ้าทำไม่ได้ก็คือจบนะครับเป็นมวยประเภทฝีมือครบเครื่อง IQ ดีครับสมองมวยดีบูสู้ดุดันนะครับวงในไล่แขนปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแรงครับ3ฟอร์มหลังมีแพ้คะแนนอภิสิทธิ์เคทียิมเมื่อวันที่17มีนาคม2556ที่ช่อง7สีแพ้คะแนนวันเผด็จมีนะโยธินเมื่อวันที่10ธันวาคม2556ที่จังหวัดสุโขทัยครั้งสุดท้ายครับไม่มีผลการตัดสินครับคู่ชกนะครับถูกไล่ลงยกที่4ชนะศึกลูกกันทละนะครับ ถูกไล่ลงนะครับข้อหาชกไม่สมศักดิ์ศรีเมื่อวันที่20เมษายน2557ที่ช่อง7สีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านแสงตะวันปออ่าวทะเลบางสะเหรนะครับเป็นมวยอำเภอพระยืนนะครับจังหวัดขอนแก่นเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือ IQ 108ครับอาวุธครบเครื่องออกได้หนักหน่วงรุนแรงนะครับไฟสุดท้ายนี่มาโชว์ไว้ที่ช่อง7สีนี่โชว์ไว้สวยงามเลยนะครับ เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีครับ IQ สมองมวย108ครับวงในมีไล่แขนปั๊มรัดมัดตีเหนียวแน่นนะครับเด้งตีสู้นะครับจังหวะฝีมือดีครับดักเตะดักแทงนะครับทำได้ดีนะครับอาวุธนี่หนักหน่วงรุนแรงนะครับโดยเฉพาะศอกนี่ถือว่าอันตรายนะครับ แข็งแกร่งแข็งแรงครับการยืนระยะท้ายๆนี่ถือว่าแข็งแรงนะครับกลับมาภาคนี้นี่ถือว่าน่าติดตามเชียร์ครับ ดูเกมการชกประกอบนะครับ3ฟอร์มหลังมีชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่4น้องอันสสิปภายิมเมื่อวันที่20ธันวาคม2556ที่สนามมวยลุมพินีแพ้เทคนิคน็อกเอาท์จอมโวชอมุ้งเจริญฟาร์มนะครับเมื่อวันที่11มกราคม2557ที่จังหวัดสุรินทร์ครั้งสุดท้ายครับไปชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่4ยอดสยามชอโชคอำนวยเมื่อวันที่23มีนาคม2557ที่ช่อง7สีครับ มาดูมวยคู่ที่4นะครับซึ่งถือว่าเป็นคู่เอกนำรายการศึกมวยไทย7สีนะครับ จะเป็นการพบกันระหว่างนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับกลับมาภาคใหม่ถือว่าสดมากๆนะครับก็เป็นทางด้านยอดทองไทยปอเตรกุลเดิมนะครับหรือว่าปัจจุบันนะครับมาเป็นยอดทองไทยเกียรติเจริญชัยนะครับใช้สีเสื้อของโกเกียรตินะครับเรียมประสิทธิ์นะครับโกเกียรติสะตูนนะครับให้การสนับสนุนนะครับดูแลครับถือว่าซ้อมค่ายใหญ่น้ำเลี้ยงดีนะครับฝ่ายแดงยอดทองไทยเกียรติเจริญชัยพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับมวยค่ายใหญ่น้ำเลี้ยงดีครับกำลังฮิตฮอตเลยนะครับช่วงนี้ครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านสิริมงคลพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับมวยเสียแขกครับซ้อมอยู่13เหรียญพระราม9นะครับถือว่าช่วงนี้กำลังฮิตฮอตนะครับมาต่อยช่อง7สีนะครับ คู่นี้จะต่อยในน้ำหนักพิกัดที่แตกต่างนะครับฝ่ายแดงยอดทองไทยจะต่อยที่พิกัด126ปอนด์นะครับต่อน้ำหนัก2ปอนด์ให้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินสิริมงคลนะครับ โดยที่จะให้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับสิริมงคลต่อยที่น้ำหนักพิกัด128ปอนด์นะครับคู่นี้แดงยอดทองไทยต่อน้ำหนัก2ปอนด์ให้ฝ่ายน้ำเงินสิริมงคลนะครับเป็นคู่เอกนำรายการศึกมวยไทย7สีครับ มาดูมวยคู่ที่4นะครับซึ่งถือว่าเป็นคู่เอกนำรายการศึกมวยไทย7สีนะครับมาดูแดงก่อนเลยครับฝ่ายแดงก็เป็นทางด้านยอดทองไทยปอเตระกุลเดิมนะครับหรือว่าปัจจุบันก็เปลี่ยนมาเป็นยอดทองไทยเกียรติเจริญชัยนะครับ มาใช้สีเสื้อของโกเกียรตินะครับสมเกียรติเรียมประสิทธิ์นะครับโกเกียรติสตูลให้การสนับสนุนดูแลนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติเจริญชัยจังหวัดสตูลครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องเก๋าเกมฝีมือดีครับ วงในมีไล่แขนขวางหน้าค้ำแทงครับหมัดเท้าเข่าศอกออกได้หนักแรงนะครับโดยเฉพาะศอกขวานี่ถือว่าอันตรายมากๆนะครับวงในปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแรงครับการยืนระยะท้ายๆนะครับกลับมานะครับภาคนี้ถือว่ามาโชว์ฟอร์มไว้ สวยนะครับถือว่ามาโชว์ฟอร์มไว้สวยนะครับดูเกมการชกบนเวทีประกอบนะครับคู่นี้คู่ขี้สูสีครับถึงเงินแน่นอนครับต่อน้ำหนัก2ปอนด์ให้ทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายแดงยอดทองไทยดูเกมการชกประกอบครับดูตั๋ววันชกนำนะครับสมาชิกครับ3ฟอร์มหลังมีชนะคะแนนแก้วกังวานไก่ย่าง5ดาวยิมเมื่อวันที่13สิงหาคม2556ที่สนามมวยลุมพินี ชนะเทนเกิลน็อกเอาท์ยกที่3ลูกแมนฝนจางชลบุรีเมื่อวันที่6มีนาคม2557ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครั้งสุดท้ายครับมาโชว์ฟอร์มไว้ที่ช่อง7สีสวยงามครับชนะเทนเกิลน็อกเอาท์ยกที่3ทางด้านสุรชัยศรีสุริยันโยธินเมื่อวันที่27เมษายน2557ที่ช่อง7สีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านสิริมงคลพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับทำการฟิตซ้อมที่ค่าย13เหรียญพระราม9นะครับมีเสียแขกนะครับพีเคแสนชัยนะครับให้การสนับสนุนนะครับค่ายใหญ่น้ำเลี้ยงดีครับซ้อมเยี่ยมซ้อมถึงนะครับ เป็นมวยซ้ายนะครับประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องอาวุธแม่นยำนะครับหนักหน่วงรุนแรงนะครับโต้แต่ละเม็ดแต่ละดอกนี่ถือว่าโต้ได้หนักหน่วงรุนแรงครับวงใน มีไล่แขนปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับบูสู้ดีครับจังหวะฝีมือดี IQ สมองมวยดีครับอาวุธครบเครื่องครับแต่ว่าการยืนระยะท้ายๆเนี่ยดูว่ายังไม่เท่าไหร่นะครับดูเกมการชกประกอบนะครับคู่นี้เพราะว่าทางด้านคู่ชกฝ่ายแดงยอดทองไทยมาโชว์ไว้ไฟที่แล้วก็เอาชนะน็อกยกที่3คู่ต่อสู้ไปนะครับเพราะว่ายังไม่เห็นการยืนระยะของทางด้านฝ่ายแดงยอดทองไทยนะครับกลับมาภาคใหม่นะครับดูเกมการชกประกอบครับ3ฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินสิริมงคลนะครับ ชนะคะแนนเพชรทักษิณสสมหมายเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2557 ที่ช่อง 7 สี ชนะคะแนนลมอีสานสิทธิ์ซออึ่งเมื่อวันที่ 27 มีนาคม 2557 ที่สนามมวยราชดำเนิน ครั้งสุดท้ายครับไปชนะคะแนนณวพลสิทธิ์ผู้พันโตเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2557 ที่ช่อง 7 สีครับเกือบไม่